สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันกฤษณาโรจน์นิดนะคะ Stichting Mijn Nederlands นะคะ บางคนก็สงสัยนะคะว่า Stichting Mijn Nederlands นี่แปลว่าอะไรนะคะ จริงๆ ภาษาไทยก็คือ มูลนิธิภาษาดัตช์นั่นเองนะคะ มูลนิธิภาษาดัตช์ของฉันนะคะทำนองนั้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันคิดว่าดิฉันจะเขียนภาษาไทยกำกับด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ค่อยคล่องนะคะกับภาษาบางคนก็เก่งแล้ว แต่ละคนก็ไม่มีใครเหมือนใครนะคะ แต่ว่าให้กำลังใจตัวเองนะคะ อย่าไปบอกว่า เออฉันทำไม่ได้หรอก ฉันอายุเยอะแล้ว ฉันแก่แล้วไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่ที่เรานะคะ วันนี้ดิฉันมีอะไรมาแบ่งปันคะ ดิฉันก็นั่งอ่านหนังสือแล้วก็ไปเจอบุพบทนะคะคำบุพบท ภาษาไทยภาษาดัตช์เขาพูดว่าอย่างนั้นนะ voorzetsel นะคะ ก็เลยทำเป็นประโยคนะคะ ยกตัวอย่างมา 15 ประโยคนะคะ คือเอาคำบุพบทมาสร้างประโยคนะคะ แต่จริงๆคำบุพบทมีเยอะมากนะคะ ที่ฉันไปดูมามี 30 กว่าคำนะคะ แต่วันนี้จะยกตัวอย่างมา 3 คำนะคะ 3 คำก็คือคำว่ามี 3 คำก็มีคำว่า op นะคะ op op นะคะ op นะคะ แล้วก็มีคำว่า om นะคะ om om นะคะ แล้วก็มีคำว่า naar นะคะดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะว่าแปลว่าอะไรอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันก็อยากจะอ่านคร่าวๆนะว่าคำว่า voorzetsel นะคะ een voorzetsel ภาษาดัตช์เขาให้ความหมายว่ายังไงนะคะ ดิฉันก็search หาสิคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะ แต่ดิฉันก็ยกมาสั้นๆ จะมาอ่านให้ฟังนะคะ Een voorzetsel geeft een relatie weer tussen de woordgroep waar het deel van uitmaakt. Zoals aan de muur นะคะ aan de muur ภาษาไทยคืออะไรคะ aan de muur ก็คือบนผนังนั่นเองนะคะ บนผนังก็ muur ก็คือผนังนะคะ aan de muur นะคะ En een ander element in de zin zoals een even voorbeeld นะคะ voorbeeld ก็คือตัวอย่างนะคะ Het schilderij hangt aan de muur ภาษาไทยคืออะไรคะ ภาพวาด คำว่า het schilderij hangt aan de muur ภาษาไทยคือภาพวาดแขวนบนผนังนั่นเองนะคะ นี่คือ เขาให้ความหมายคำว่า voorzetsel นะคะ voorzetsel พูดเร็วๆก็คือ voorzetsel นะคะก็คือภาษาไทยก็คือคำบุพบทนะคะ เขาก็ให้ว่าคำบุพบทแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างวลีที่เป็นส่วนหนึ่งก็คือเขาให้ความหมายแบบนี้นะคะก็คือเชื่อมนะคะสัมพันธ์บน องค์ประกอบในการประโยคในการสร้างประโยคเชื่อว่าทุกคนเข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ สมัยนี้ search หาได้แต่ดิฉันคิดว่ามันไม่ได้สำคัญมากว่ามันหมายความยังไงแต่ดิฉันจะเขียนให้ด้วยนะคะเผื่อใครจะเข้าไป อ่านฝึกอ่านนะคะวันนี้ดิฉันยกมา3คำแล้วก็สร้างประโยคคำละ5ประโยคนะคะคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับหลายคนแน่นอนนะคะ คำว่า op op จริงๆก็คือข้างบนนะคะข้างบนแบบบนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าภาษาดัตช์มันไม่ได้ตายตัวนะคะว่าคำว่า op มันคือ พูดว่าบนได้อย่างเดียวยกตัวอย่างเช่นนะคะประโยคที่1ดิฉันพูดว่า ik ben op school นะ ik ben op school เมื่อก่อนดิฉันพูดว่า ik ben in de school สามีก็บอกว่า อย่าพูดแบบนั้นนะภาษาดัตช์เขาไม่ได้พูดว่า in คือท่านนึกให้ดีดิฉันอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมฮะอยู่ในโรงเรียนดิฉันก็จะพูดว่า ik ben in de school เขาก็บอกว่า เฮ้ย in มันไม่ถูก และที่คนดัตช์เขาจะพูดว่า ik ben op de school เฮ้ย คือถ้าพูดความหมายคำว่า op มันอยู่ข้างบนดิฉันไม่ได้อยู่บนโรงเรียนนะคะแต่ว่าพอสร้างมาเป็นประโยคเขาให้พูดว่า ik ben op de school ก็งงๆนะคะแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องงงเขาพูดแบบไหนเราก็พูดไปแบบนั้นนะคะถ้าเรายึดตามหลักเวลาเราพูดเขาจะงงนะคะเป็นว่าเราตามเขานะคะข้อหนึ่งนะคะ ik ben op de school นะคะก็คือฉันอยู่ที่โรงเรียนนะคะสองนะคะ5ประโยคนี้ดิฉันจะเอาคำว่า op มาสร้างประโยคหมดเลยนะคะแล้วก็ทุกประโยคใน5ประโยคนี้ก็จะมีคำว่า op นะคะก็คือ op นะคะประโยคที่2นะคะ Ik schrijf wat ik hoor. Ik schrijf op wat ik hoor แปลว่าอะไรคะแปลว่าฉันเขียนสิ่งที่ฉัน ได้ยินนะคะฉันเขียน Ik schrijf op ก็คือฉันเขียนลงนะคะ ก็คือประโยคนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าฉันเขียนสิ่งที่ฉันได้ยินนะคะ3นะคะ My book ligt op de tafel นะคะ My book ligt op de tafel ก็คือหนังสือของฉันอยู่บนโต๊ะนะคะง่ายนะคะคำนี้นะคะ ข้อ 4 นะคะ ประโยคที่ 4 Ik ga op vakantie ประโยคนี้ก็ระวังให้ดีนะคะ เวลาเราพูด เมื่อก่อนดิฉันพูดว่า Ik ga naar vakantie เขาบอกว่าไม่ได้นะ คือถ้าเราพูด ik ga naar vakantie ถ้าคนดัตช์จะทักเราตอนนี้เขาไม่พูด naar แต่เขาพูดว่า ik ga op vakantie หรือ ik ga met vakantie ก็ได้ แต่เขาจะไม่พูดว่า ik ga naar vakantie หรือว่าแบบนั้นนะคะ มันไม่ถูก เราก็ต้องตามเขานะคะ เขาพูดยังไงเราก็ต้องพูดอย่างนั้น ก็คือประโยคที่เขาพูดบ่อยก็คือ ik ga op vakantie หรือถ้าไปหลายคนเป็นครอบครัวนะคะ เราก็จะพูดว่า wij gaan op vakantie นะคะ wij gaan รู้กันนะคะ Enkelvrouw meervoud นะคะ วันนี้เราไม่เรียนเรื่อง enkelvrouw meervoud เราเรียนเรื่องไอ้การสร้างประโยคของคำบุพบทนะคะ5นะคะ Op maandag ga ik werken. Op maandag ga ik werken คืออะไรคะ คือว่าฉันวันจันทร์ฉันไปทำงานนะคะ ดิฉันจะทำสั้นๆนะคะ ก็คือ 5 ประโยคนี้แล้วก็ตัดคลิปไปก่อนนะคะ แต่ก็จะมีอีกสองคำแล้วก็เดี๋ยวจะต่อคลิปนะคะ ดิฉันคิดว่านะคะ คนไทยนะคะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ กับภาษาดัตช์ก็หนึ่งนะคะ เรื่องที่มาอันดับหนึ่งเลยก็คือ uitspraak ก็คือการออกเสียงดิฉันด้วยนะคะคำบางคำนะคะดิฉันยังพูดไม่เป๊ะ ยังพูดออกเสียงไม่เป๊ะนะคะแต่ก็ไม่โวนะคะ อย่าให้คำเล็กๆน้อยๆมาทำให้เราไม่กล้าพูดภาษาดัตช์นะคะเวลามีคนทักว่าจะพูดอีกเสียงก็พูดไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเราพูดไปได้เยอะแล้วมีคนมาทักเราแค่คำสองคำคุณจะไปวอไหมคะยังไม่วอนะคะ จะไปวอทำไม เราพูดได้เยอะ เราเขียนได้เยอะ เราต้องไปมองในสิ่งที่เราทำได้นะคะดิฉันให้กำลังใจทุกคนเพราะมีหลายคนที่แบบว่าพูดไปแล้วบางทีคนดัตช์ก็จะทำหน้างงๆ หรือว่าเพื่อนคนไทยก็จะว่าสำเนียงไม่ได้ บอกไปเลยนะคะ ดิฉันบอกให้ทุกคนพูดได้เลยว่าสำเนียงไม่ได้แต่จะพูดมีปัญหาอะไรไหมคะ เอางี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจมาถาม คนดัตช์ไม่เข้าใจถามนะคะ ถ้าสมมติว่าเราพูดไปแล้วเขาไม่เข้าใจ เราพูดจนกว่าให้เขาเข้าใจถึงจะให้ไปนะคะ จบข่าวนะคะ โอเคนะสำหรับ 5 ประโยชน์ที่ใช้คำบุพบทคำว่า op นะคะก็เดี๋ยวจะเขียนให้ละเอียดนะคะทั้งภาษาไทยและภาษาดัตช์ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ